สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ หรือชาวลัคนาราศีกรกฎก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ หากคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนค่ะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเอง เป็นพลังงานที่ไล่เรียงกันอย่างนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ ไปเป็นแฟนเพจนะคะ ในเพจหินปรับดวงของจันแพทด้วยนะคะ เป็นหินที่ร้อยจากดวงชะตาและร้อยจากปีเกิดของคุณนั่นเอง ส่วนที่เห็นข้างหน้าเป็นหินประจำปีนักกษัตริย์นะคะ ซึ่งจะมีทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์นะคะ แต่แบ่งเป็นตามธาตุนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหินที่ปรับตามดวงชะตาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีพลังงานที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งในแต่ละเส้นก็จะมีในเรื่องของเครื่องรางเป็นตัว เป็นตัวเพิ่มความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวเพิ่มความปรารถนาให้มันถึงได้ไวยิ่งขึ้น อย่างเช่นเส้นนี้นะคะ เป็นหินปรับดวงในด้านของความรักและใส่ตะกรุดเสน่ห์ใจขาดเข้าไปด้วย ตะกรุดเสน่ห์ใจขาดนะคะ มีอักขระที่เกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยม เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ ล้อมรอบตะกรุดแล้วก็มีวิธีการใช้ด้วย ถ้าคุณอยากจะให้ใครที่เขา เอ่อ เมตตาคุณนะคะ ก็ให้เขียนชื่อนามสกุลคนคนนั้นนะคะ วันเดือนปีเกิด แล้วก็ใส่ไปในตะกรุดตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ปิดไว้สวดคาถาที่ให้ไปนะคะ กำกับบ่อยๆนะคะ แล้วลองเข้าไปหาเขา ผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูนะคะ หรือคนที่แบบคุณหมายตาไว้ หรือเขาแบบคนที่คุณแอบชอบ ก็จะ ให้ความสนใจคุณเริ่มที่จะเมตตาคุณทีละนิดทีละนิดนั่นเอง นี่คือความวิเศษของหินปรับดวงที่มีพลังของเสน่ห์เมตตาเข้าไปด้วย ซึ่งอันนี้นะคะ เป็นหินที่สร้างขึ้นจากดวงชะตาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์และมีความเป็นยูนิคจะไม่เหมือนใคร เพราะร้อยจากพลังงานที่ขาดในดวงชะตานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ฝากเข้าไปดูในแฟนเพจของอาจารย์แพททิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ชาวกรกฎ เรื่องราวความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สถานะของคนที่มีคู่ เรามาดูซิว่าเรื่องราวของคุณเป็นเช่นไร พลังงานของคุณนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ Ace of Wands ค่ะ และ คามา Six of Swords The Magician <clears throat> และ Seven of Pentacles ค่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะ อืม นะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม อาจจะเป็นในเรื่องของการงานอะไรใหม่ๆ ที่คุณคิดคุณริเริ่มเอาไว้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนในสังคมหรือคนที่คุณอยู่อาศัยร่วมด้วย รวมไปถึงได้รับการช่วยเหลือจากคนรักและคู่ครอง ในแง่ของการที่คุณจะ settle down อะไรสักอย่างหนึ่ง การจะลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คนในครอบครัวของคุณก็จะให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี คุณจะมองถึงในเรื่องของการเงินการลงทุนหรือการต่อยอดอะไรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดความมั่นคงขึ้นในเรื่องของครอบครัวนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของชาวราศีกรกฎในสถานะของคนที่มีคู่ เรามาดูซิว่าแล้วพลังงานของคู่ชาวราศีกรกฎเป็นเช่นไรนะคะ Two of Swords ค่ะ The Tower Hangman The Emperor ค่ะ และ Wheel of Fortune ค่ะ ตัวเขาเองก็ถือว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณอยู่นะ แต่บางทีแล้วเนี่ยความคิดเห็นบางอย่างอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการขัดแย้งกัน หรือความคิดเห็นที่สวนทางกัน แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกลึกๆไม่เห็นด้วย แล้วอาจจะไม่ได้แสดงออก ทั้งๆที่ใน ในช่วงเนี้ย ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ตัวของเขาเองเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นในแง่ของโอกาสหรือหนทางอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเขาเองก็ได้ คนรักคู่ครองของคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เขาอาจจะอ่าบางทีอาจจะให้คำแนะนำหรือบางทีอาจจะใช้เงินช่วยเหลือคุณก็เป็นได้ แต่ตัวเขาเองอาจจะไม่ค่อยสะดวกใจที่อยากจะลงไปใช้เวลาทุ่มไปกับคุณอย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ เพราะเนื่องจากว่าในสถานการณ์ที่เขาเจออยู่น่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆเข้ามาในด้านของหน้าที่การงานเขา และในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเขาก็จะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเนี้ยที่มันเข้ามาในชีวิตของคนรักคู่ครองของชาวราศีกรกฎนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะ แต่อาจจะใช้วิธีการอื่นในการช่วยเหลือ อาจจะตัวไปไม่ได้ใช้เงินไปช่วยกัน หรืออาจจะใช้ไอเดีย หรืออาจจะใช้เพื่อนฝูงหรือใครสักคนหนึ่งที่แบบว่าคอย บอกกล่าวหรือให้เขาไปช่วยเป็นตัวแทนกับคนรักและคู่ครองของชาวราศีกรกฎก็เป็นได้ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณซิว่ามันจะเป็นเช่นไร มีเรื่องให้ต้องต่อสู้ มีเรื่องให้ต้องฝ่าฟัน แต่ว่า มันจะส่งผลดีมีความเติบโตนะในแง่ของหน้าที่การงานทั้งคุณทั้งคู่อ่ามันก็ถือว่ามันมีความเติบโตขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์แล้วมันมีในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคุณสองคนนะถ้าคิดว่าในพีเรียดนี้นะคะการงานเป็นเป็นหลักในด้านของความสัมพันธ์ก็หยิบเอาเรื่องของการงานเข้ามาพูดคุยกันซะเป็นประเด็นหลักๆนะคะก็จะได้ มีทิศทางของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะเพราะว่าดวงการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนี้มีความโดดเด่นไม่เบาโดยเฉพาะงานอะไรที่เกี่ยวพันกับ ทักษะฝีมือส่วนตัวอะไรต่างๆคุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแบกรับเอาเรื่องราวหนักๆหรือเรื่องราวภาระอื่นๆที่เหมือนคุณลงมือทำแล้วทุกอย่างมันก็จะยุ่งวุ่นวายมากขึ้นคุณก็จะต้องแบกรับภาระตรงนี้นั่นเองอ่ะมาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ไพ่หมายเลขสามสิบสี่ ไพ่หมายเลขแปดสิบสอง และหมายเลขหกสิบแปด หมายเลขเจ็ดสิบหก และหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ถ้าดูจากแนวโน้มของเอ่อพลังงานนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจริงๆนะคะและก็บางทีอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสะดุดหรือติดขัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการกระทบกระทั่งกันทางด้านของคำพูดก็เป็นได้นะคะแต่ยังไงเสียนะคะความสำเร็จรออยู่นะคะความสำเร็จรออยู่หลังจากที่ทุกอย่างมันทำมาจนจนถึงขั้นที่เขาเรียกว่า เริ่มมองเห็นทิศทางเริ่มมองเห็นความสำเร็จแล้วเนี่ยคนรักคู่ครองคุณเนี่ยก็จะให้ความ ชื่นชมแล้วก็จะให้ความรู้สึกที่ยินดีกันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจากแรกๆก็อาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจว่าคุณชาวราศีกรกฎจะลงมือทำอะไรได้ด้วยตัวเองหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนรอดูรอดูความตั้งใจของคุณรอดูความ ความขยันของคุณว่ามันจะไปได้สุดทางไหมเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะมีเรื่องติดขัดหรือมีเรื่องกระทบกระทั่งกันหรือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไปบ้างก็ขอให้คุณอดทนนะคะแล้วมันจะผ่านพ้นไปแล้ว เวลาที่คุณมุ่งไปสู่ เป้าหมายที่คุณเล็งเอาไว้เนี่ยนะคะคุณจะดูมีเสน่ห์มากเลยเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคและไม่ย่อท้อต่อปัญหาและ อะไรที่มันมาลายล้อมนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณประสบความสำเร็จหรือเขาเรียกว่า มองแล้วมีคนยอมรับหรือมีคนชื่นชมคุณ เมื่อนั้นคนรักคู่ครองคุณก็จะกลับมาชื่นชม แล้วก็มานิยมยินดี แล้วก็แสดงความยินดีกับคุณร่วมไปด้วยนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในสถานะของคนที่มีคู่ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีกรกฎกันแล้ว มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Seven of Pentacles ค่ะ Wheel of Fortune The Star Ace of Swords และราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะนะคะ มีไพ่เสียติดมาแค่หนึ่งใบเท่านั้นเองนะคะ แต่ดูแล้วจากสถานการณ์รอบข้างโดยรวมคุณก็อยู่ในแนวทางที่ดีนะคะคุณจะมีความหนักแน่น มีความมั่นคงทางอารมณ์ เหมือนรู้จุดยืนของตัวเองได้ดีนะคะ แล้วมันบ่งชี้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะได้เจอเจอนะคะ โอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้นะคะ มันทำให้คุณมีความสุข และมันทำให้คุณมีความรู้สึกกังวลใจอยู่ลึกๆด้วยนะคะ แต่ว่าในสถานะของการเงินนะคะ หรือในสถานะของโชคลาภเนี่ย ถือว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีกรกฎในสถานะของคนที่ คบกันคุยกันอยู่นะคะ ทีนี้ถ้ามองในด้านของความรัก ถ้าถามว่าเป็นอย่างไรก็เหมือนกับเป็นการคุยกันเพื่อที่เขาเรียกว่าเรียนรู้กันไปนะคะ มีการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น คุณก็จะได้ รู้จัก คนที่คุณคุยเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเกณฑ์การพัฒนาเนี่ยมันจะพัฒนาได้เต็มที่ไหม อันนี้มันบ่งชี้ว่ามันเป็นการพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปมันยังไม่ได้รีบร้อนหรือยังไม่ได้รวดเร็วนัก เพราะว่าดูจากสถานการณ์ของหน้าไพ่มันจะเป็นหน้าไพ่ที่ค่อนข้างเดินไปอย่างช้าๆ ทีละก้าวแต่ทว่ามั่นคงนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยพลังงานของเขาเป็นเช่นไร Page of Cups ค่ะ Ace of Pentacles The Chariot ค่ะ Queen of Pentacles และ Nine of Swords ค่ะ คนที่เข้ามาหรือคนที่คุยกับคุณ คือมันมีสองลักษณะนะ บางทีมันก็จะมีคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อายุน้อยกว่า มีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง มีความสดชื่น มีความกระปรี้กระเปร่า และอีกลักษณะหนึ่งก็น่าจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ จะมีความนิ่งไปนิดนึง ไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่คุณคบคนที่คุณคุยถ้ามีคนสองลักษณะนี้อยู่นะคะ ก็เป็นการพูดคุยที่เขาเรียกว่าเหมือนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้กันไปแบบที่ไม่รีบร้อน แบบที่ไม่ต้องไม่ต้องไป ไม่ต้องเร่งมากนักนะคะ มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยไป ถ้าใครที่คุยอยู่กับคนไกลนะคะ ความมั่นคงมีไหมในความสัมพันธ์มีอยู่ แต่มีในเรื่องของปัจจัยด้านระยะทางเข้ามาเป็นตัวแปรที่ทำให้ห่างไกลกันนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการสื่อสารกันผ่านทางโปรแกรมสื่อสารต่างๆ ซึ่ง ทุกวันนี้ก็โลกก็กระชับมาใกล้กันขึ้น มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพลังงานที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะคะ เอามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ซิ สองถ้วยค่ะ King of Swords The Magician Four of Cups และ Page of Wands ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ดีนะ อืม นะคะ คุณน่าจะได้เจอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ความรู้สึกที่มัน หวานไหว มากขึ้นนะคะ แล้วก็ คนที่คุณคุยอยู่ก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณพอสมควรนะคะ แต่ทีนี้คุณก็ต้องมาเลือกแล้วล่ะว่าไอ้คนที่คุณคุยอยู่ถ้ามีคนที่เด็กกว่า แล้วก็มีคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยคุณว่าคุณจะ ใจคุณจะไปโฟกัสอยู่ที่อยู่ที่ใครเป็นหลักๆ เพราะดูแล้วแนวโน้มชาวราศีกรกฎในสถานะของคนคุยนี่คุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างมากเลยทีเดียวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วบางทีมันก็ ผลักดันคนที่เข้ามาห้อมล้อมคุณเนี่ยหลายคน มันก็เลยทำให้คุณก็ค่อนข้างตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันนะ คนที่คุยอยู่ก็ดี คนมาใหม่ๆก็มีความสดชื่นกระปี้กระเป๋า มันก็ทำให้คุณเนี่ยก็เรียกได้ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นช่วงแห่งดาวเสน่ห์ทำงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก ไพ่หมายเลขหกสิบสาม ไพ่หมายเลขหนึ่ง ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบห้า ไพ่หมายเลขสิบสอง และไพ่หมายเลขสิบหก อืม ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะนะคะ คุณน่าจะมีเขาเรียกว่ามีคนให้ความสนใจคุณ อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคุณด้วยนะคะ ที่แบบว่าให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรประมาณนี้ แต่บ่งชี้ว่านะ ถ้าเกิดคุณสับสนคุณเลือกไม่ถูก ให้คุณสงบจิตสงบใจ นิ่ง อยู่นิ่งกับตัวเอง แล้วก็พยายามอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้คุณเลือกคนที่ ตรงกับดวงชะตาคุณ แล้วก็อยู่แล้วมีความสุข มีความเกื้อกูลกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ให้คุณนิ่งสงบใจและลองอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะพระพิฆเนศนะคะ เทพที่ประทานความสำเร็จมาให้กับคุณ ขอให้คุณตัดสินใจเลือกคนที่เขาเรียกว่าคุยกันแล้วคลิกลงตัวถูกอกถูกใจแล้วสามารถพัฒนากลายเป็นคู่รักกันได้ในอนาคตได้อย่างเต็มที่ ดูแนวโน้มของความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างดีได้เหมือนกันนั่นเองนะคะสำหรับคนคบคนคุยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้ว มาดูซิว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรนะคะ The Moon ค่ะ King of Pentacles Two of Cups Four of Wands และโอหนึ่งถ้วย คุณน่าจะมีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะจริงๆคนโสดนะคะ อืมนะคะ เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความลึกลับค่ะนะคะ ความลึกลับหรือการทำตัวอะไรที่ไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่ มันดูแล้วคุณจะเป็นคนที่ดูน่าค้นหาอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในพีเรียดนี้มันมีคนเข้ามาสนใจคุณ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกอินด้วยอินกับเรื่องของความความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณมองหาความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างจริงจังซีเรียสและชัดเจน ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีกรกฎในสถานะของคนโสดที่จะมีใครที่น่าสนใจ เรียกได้ว่ามีพลังงานดึงดูดความรู้สึกของคุณได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเข้ามา แล้วคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกสนอกสนใจมากขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็มีดีค่อนข้างมากเลยทีเดียว อ่ะ มาดูซิว่าใครเข้ามากันนะ อืม Ace of Wands ค่ะ <coughs> High Priestess King of Swords Five of Pentacles และ Hangman นะคะ คนคนนี้ถ้ามองแล้วเป็นคนทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่บางทีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะคะ เอ่อ ดูเหมือนข้างนอกภายภายนอกจะดูแข็งแข็งนิดนึง แต่ภายในจะดูแบบเป็นคนที่ เอ่อ ขี้เหงา เอาแต่ใจนิดๆอะไรประมาณนี้ ชอบเรียกร้องความสำคัญ หรือเรียกร้องเวลากับคุณคุณชาวราศีกรกฎไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะบางทีคุณอาจจะเจอกับคนที่อยู่ในสถานะที่เป็นม่ายมาก่อนก็เป็นได้ แต่ตัวเขาเองเป็นคนที่เก่งในด้านของหน้าที่การงาน มีความเป็นผู้นำสูงนั่นเองนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่จัดระเบียบในแง่ของการเงินไม่ค่อยเก่งนัก เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาในด้านเนี้ยให้กับเขาในด้านของการบริหารการจัดการนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เขามีการทำอะไรได้อย่างระมัดระวังและ รอบคอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองในด้านของการใช้ชีวิตนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ซิเป็นเช่นไร ไพ่ Temperance ปรากฏขึ้นค่ะ Two of Pentacles Page of Cups The Fool และ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีในเรื่องราวของเสน่ห์ตรงใจการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีในแง่ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มั่นคงมากขึ้น และโอกาสของของความสัมพันธ์นี้มันก็จะสามารถเติบโตขึ้นไปได้นะคะ มันมีความตรงใจกัน แล้วมันมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนคุยกันแล้วก็คอนแทคกันได้อย่างค่อนข้างลงตัว พูดกันแล้วก็อยากเจอกันอีกอะไรประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนทำให้คุณมีความรู้สึก ว่าเออมันคาดหวังได้นะความสัมพันธ์นี้ โอ้ มีไพ่หมายเลขยี่สิบห้าขึ้นมานะคะ ไพ่หมายเลขเจ็ดสิบค่ะ ไพ่หมายเลขสี่สิบแปด ไพ่หมายเลขเจ็ด และ ไพ่หมายเลขสามสิบแปดค่ะนะคะ ถือว่านะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างเคยผิดหวังเคยเจ็บปวดและมีความทรงจำหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเคยฝังใจนะคะ เพราะฉะนั้น คุณกับ คนที่คุณเข้ามาใน period เนี่ยคนที่เข้ามาหาคุณใน period เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะเป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันคือเรียกว่าเห็นอกเห็นใจกันแล้วมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมันจะทำให้คุณและเขาเนี่ยมองดูว่าต่างฝ่ายต่างเป็นสิ่งล้ำค่าต่อกันนั่นเอง อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าการใช้เวลานี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ความสัมพันธ์สตรองและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอดทนนิดนึงกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้คุณเริ่มที่จะกระปี้กระเป๋ากับเรื่องราวของความรักหลังจากที่มันเงียบสงบมาเนิ่นนานแล้ว ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คนโสดก็ได้ฉายแววแห่งเสน่ห์ได้อย่างเต็มที่ เพราะว่ามีคนที่ดูแล้วเข้าอกเข้าตาคุณนะคะถูกใจคุณผ่านเข้ามาให้คุณจะได้ศึกษาได้เรียนรู้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับชาวกรกฎในสถานะนี้ค่ะ เอาละค่ะ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์หรือฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองนะคะ และฝากติดตามคลิปเรียวค่ะ ซึ่งเป็นคลิปสั้นๆ ก็จะมี pick a card แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของ random ต่างๆนานานะคะ เอามา ลงไว้ให้กับคุณๆนะคะ ฝากเข้าไปดูนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย